ถ้าให้แนะนำหนังสือเกี่ยวกับการบริหารเวลาที่กระชับและได้ใจความ ต้องหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ บริหารเวลาอย่างไรให้ชีวิตมีประสิทธิภาพเต็มที่ตลอด 24 ชั่วโมง โดยจิมแลนเดล เจ้าของหนังสือชุด The Skinny On สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับเก่ง Productive Girl อีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Weekly Book หนังสือประจำสัปดาห์ วันนี้เก่งหยิบเอาหนังสือเล่มที่พูดถึงเกี่ยวกับการบริหารเวลามาให้ฟัง ซึ่งหนังสือเล่มนี้เก่งได้มาจากงานหนังสือที่มีล่าสุดสดๆร้อนๆเลย หนังสือเล่มนี้น่าจะค่อนข้างเก่านิดนึง ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 2561 นะคะ แต่ว่า หน้าปกแล้วก็เนื้อหาที่เขาเขียนเนี่ยดึงดูดมากๆเลย เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆ เรามาทำความรู้จักกับผู้เขียนกันก่อน นั่นก็คือคุณจิมแลนเดลนะคะ เขาจบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย เป็นผู้ประกอบการด้านซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ แล้วก็ยังเป็นวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับการลงทุนอีกด้วยค่ะ ส่วนหนังสือของเขานะคะ ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากการอ่านหนังสือเกี่ยวกับความสำเร็จ การสัมภาษณ์บุคคลที่ประสบความสำเร็จ เขานำชุดความรู้เหล่านั้นนะคะ มาทดลองด้วยตนเอง สุดท้ายเขาก็ได้ข้อสรุปเคล็ดลับของความสำเร็จ นั่นก็คือ 1 ต้องเป็นคนที่มีเป้าหมาย 2 ทำงานหนัก 3 มุ่งมั่นในงานที่ทำ และ 4 อดทนไม่ย่อท้อค่ะ ส่วนหนังสือเล่มนี้เองเนี่ยจัดอยู่ในชุดหนังสือ The Skinny On ที่จิมเขาเขียนขึ้นเพื่อสรุปแนวทางการพัฒนาตนเอง โดยเล่มนี้จะเกี่ยวกับการบริหารเวลา จุดเด่นก็คือมีเนื้อหากระชับ จัดลำดับขั้นตอนการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ผ่านตัวการ์ตูนก้างปลา แล้วก็พร้อมด้วยมุกตลกค่ะ ด้วยความที่หนังสือเขาสั้นแล้วก็กระชับนะคะ สามารถอ่านจบได้ภายในเวลาสั้นๆ ไม่นานมาก หนังสือแบ่งออกเป็น 2 part ด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ part ที่ 1 ส่วนที่เราต้องตรวจสอบเวลา หรือว่าการบริหารเวลาของเราเนี่ยมันดีหรือไม่ดี หรือว่าต้องปรับปรุงยังไง ก่อนที่จะไป part ที่ 2 นั่นก็คือวิธีการบริหารเวลาต่างๆนั่นเอง มาเริ่มกันที่ part ที่ 1 นะคะ part ของการสำรวจเวลาในชีวิตประจำวันของเรา ใน part เนี้ยมันจะเรียกได้ว่าเป็นหัวใจของการบริหารเวลาเลยก็ได้ มันแบ่งออกเป็น 3 ใจความสำคัญค่ะ นั่นก็คือ 1 ต้องมีการตระหนักรู้ สิ่งแรกที่เราควรรู้นะคะ ก็คือเรามีเวลา 24 ชั่วโมง หรือ 168 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และสิ่งที่ต้องตระหนักรู้นั่นก็คือผลของการกระทำวันนี้ส่งผลถึงอนาคต ดังนั้นเราจึงต้องบริหารเวลาให้เกิดความคุ้มค่า และในอันดับแรกเนี่ยคือเราต้องสำรวจเวลาว่าใน1วันเราใช้เวลาไปกับอะไรมากที่สุด แล้วสิ่งนั้นมันเกิดผลดีต่อเราในอนาคตหรือไม่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเก่งยกตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ ถ้าเราเอาเวลาไปทำในสิ่งที่อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์กับตัวเราในอนาคต เช่น เราใช้เวลา 2 ชั่วโมงต่อวันในการเล่นมือถือ เล่นมือถือในที่นี้ก็คือไถมือถือไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีจุดหมายปลายทาง มันอาจจะฟังดูน้อยใช่ไหมคะ ในเวลาต่อวัน แต่ถ้าคิดเป็นสัปดาห์ก็จะได้ 14 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือถ้าคิดเป็นเดือนก็จะ 60 ชั่วโมงต่อเดือน เท่ากับว่าเราเล่นมือถือคิดเป็น 2 วันนะคะ เห็นไหมคะว่าใน 1 วันมันอาจจะฟังดูน้อย แต่ถ้าเรากลับมามองภาพรวมเนี่ย มันกินเวลาเราไปมากๆเลยทีเดียว มาต่อกันที่ใจความสำคัญของการบริหารเวลาข้อที่2นะคะ ก็คือการมีเป้าหมาย ถ้าเปรียบการใช้ชีวิตกับการเดินทางในทะเลเนี่ย การมีเป้าหมายก็เหมือนกับการที่เราเดินเรือแบบมีทิศทาง ส่วนเทคนิคที่ช่วยให้การตั้งเป้าหมายสำเร็จได้นะคะ มีดังนี้ก็คือ 1. ระบุเป้าหมายให้ชัดเจน 2. กำหนดระยะเวลา 3. กำหนดเป้าหมายที่ทำได้จริง และ 4. มีความสำคัญต่อตัวเราจริงๆ และใจความสำคัญของการบริหารเวลาข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการตัดสินใจ ชีวิตเราเนี่ยจะต้องหาจุดสมดุลระหว่างการใช้ชีวิตในปัจจุบันกับการใช้ชีวิตในอนาคต ในหนังสือเล่มนี้เองเนี่ยเขาแนะนำว่าให้เราทำงานหนักในยามที่ยังอ่อนวัย เพื่อที่อนาคตจะได้ทำในสิ่งที่ต้องการ แล้วก็ควรตัดสินใจอย่างมีสติ ต่อสู้ระหว่างความพึงพอใจกับการเสียสละให้ได้ สรุปใจความการบริหารเวลาอีกรอบนะคะ 1. ตระหนักรู้ 2. มีเป้าหมาย และ 3. มีการตัดสินใจที่ดี เราไปต่อกันที่ part 2นะคะ part ที่2เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับวิธีการบริหารเวลา ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเก่งจะเอาสรุปวิธีที่เก่งชื่นชอบแล้วก็น่าสนใจ มาเล่าให้ฟังแล้วก็ใส่ความคิดเห็นลงไปด้วย หัวข้อจัดระเบียบนะคะ ไอ้เรื่องการจัดระเบียบเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดระเบียบงาน แต่ยังรวมไปถึงการจัดบ้าน จัดโต๊ะทำงาน ก็ทำให้การบริหารเวลาของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในหนังสือได้กล่าวว่าการจัดระเบียบเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวในอดีต แล้วก็ทำให้รู้ว่าชีวิตเราต้องการอะไรหรือว่าไม่ต้องการอะไร ยกตัวอย่างนะคะ การจัดของที่ใช้บ่อยในจุดที่หาง่ายแล้วก็วางมันไว้ที่เดิม จะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการค้นหาของสิ่งนั้นค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าใน 1 วันเราใช้เวลาหากุญแจบ้าน 5 นาทีต่อวัน ใน 1 ปีเราจะใช้เวลาหากุญแจบ้านรวม 30 ชั่วโมง หรือว่าเท่ากับประมาณ 1 วัน เห็นไหมคะว่าเราเสียเวลาแค่ไหนกับการหากุญแจไม่เจอ ข้อนี้เก่งเห็นด้วยสุดๆ ก็เลยเอามาพูดให้ฟังนะคะ เพราะว่าก่อนที่เก่งจะเริ่มทำงานเก่งก็จะจัดโต๊ะให้ดูเรียบร้อย บนโต๊ะก็จะมีแค่โน้ตบุ๊กกับงานที่จะทำเท่านั้น ส่วนของการจัดเก็บของเนี่ย เก่งก็จะเอาของที่จำเป็นแล้วก็ใช้บ่อยมาไว้ในจุดที่หาง่าย จะได้ไม่เสียเวลาตามที่หนังสือได้ยกตัวอย่างให้ฟัง วิธีที่2นะคะ การจัดลำดับความสำคัญ อย่างที่บอกนะคะว่าเรามีเวลาแค่ 24 ชั่วโมงต่อวัน เราไม่สามารถทำทุกอย่างได้อย่างที่ใจเราต้องการ ดังนั้นการบริหารเวลาที่ดีเนี่ยก็ควรมีการเลือกว่าสิ่งใดสำคัญ หรือว่าพิจารณาว่าผลของมันเนี่ยให้ผลผลิตมากเหมือนกับกฎ 80-20 ที่ลงมือทำ 20% ทำให้เกิดผลลัพธ์ 80% ค่ะ และถ้าให้แบ่งประเภทงานตามความสำคัญและความเร่งด่วนเป็น4ช่อง เก่งคิดว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินนะคะ ให้เราจัดลำดับดังนี้ค่ะ ให้เลือกทำงานสำคัญและเร่งด่วน 2 สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน 3 งานเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ 4 งานไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญ มาต่อกันที่เทคนิคสุดท้ายที่เก่งจะหยิบมาพูดในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการทำ to do list หลังจากที่เราทำทุกอย่างมาหมดแล้ว ตั้งแต่การทบทวนเวลาในแต่ละวัน การตั้งเป้าหมาย ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการลงมือทำ และสิ่งที่จะช่วยให้การบริหารเวลาของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการเริ่มทำ to do list ค่ะ เพื่อที่ตัวเราเนี่ยจะได้รู้ว่าใน1วันเราจะต้องทำอะไรบ้าง ทุกคนสามารถทำในแอปพลิเคชัน หรือว่าทำในกระดาษนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน สำหรับตัวเก่งเองเนี่ยลองใช้ตั้งแต่แอปพลิเคชันแล้วก็กระดาษ เลยสรุปว่าตัวเองชอบเขียนลงบนกระดาษมากกว่า เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ากำลังเขียนอยู่ แล้วพอเราทำเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะเอาปากกามาติ๊ก มันก็จะเหมือนเป็นการเสริมแรงว่าเฮ้ยเราทำเป้าหมายเสร็จแล้วนะ มันก็จะมีแรงทำข้ออื่นต่อไป เก่งจำได้ว่ามันเคยมี ทริคเหมือนกันว่าการขีดเขียนเนี่ยจะทำให้เราทำเป้าหมายของเราได้ดียิ่งขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าการทำในมือถือไม่ดีนะคะ แต่ความรู้สึกเก่งเองคือเวลาเก่งเปิดจะไป checklist ในมือถือถูกไหมคะ เก่งจะแวบไปเข้าแอปพลิเคชันอื่น ก็เลยตัดสินใจว่าทำในกระดาษเอาละกัน เราจะได้ไม่แวบไปทำอย่างอื่น มันก็จะเสียเวลาเพิ่มขึ้นกว่าจะกลับมาตั้งต้นใหม่ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการบริหารเวลาที่เก่งเอามา 3 วิธี เดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังตั้งแต่ part ที่ 1 รวมไปถึง part ที่ 2 กันนะคะ part ที่ 1 ที่เราพูดกันไปนั่นก็คือหัวใจของการบริหารเวลามี 3 หัวใจด้วยกันนั่นก็คือ 1 การตระหนักรู้ 2 การมีเป้าหมาย และ 3 การตัดสินใจอย่างเฉียบคม ส่วนที่2นะคะ วิธีการบริหารเวลา นั่นก็คือเริ่มจากการจัดระเบียบชีวิต 2 การจัดลำดับความสำคัญ และ 3 การทำ To Do List ค่ะ เก่งคิดว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มเข้าสู่วงการพัฒนาตนเองในเรื่องของการบริหารเวลาเนี่ย เพราะว่าในหนังสือเขาทำเป็นรูปภาพก้างปลาแล้วก็ในนั้นมันอ่านได้เรื่อยๆอ่านสนุกค่ะ มีโค้ดอันนึงที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ นั่นก็คือความสำเร็จของคนเราเนี่ยเกิดมาจาก 75% มาจากความทุ่มเท 15% มาจากการเตรียมตัว และอีก 10% เนี่ยมาจากแรงบันดาลใจและวินัย ส่วนในหนังสือเล่มนี้ก็ได้นำเสนอหัวใจสำคัญของการบริหารเวลา แล้วก็วิธีการบริหารเวลาให้ชีวิตเราเนี่ยมีประสิทธิภาพเต็มที่ตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ลองหาซื้อมาอ่านดูได้ ซึ่งเก่งก็ได้มาจากงานหนังสือที่กำลังมีอยู่ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ